สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ เช้าเช้ามาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะ หมู1 กิโลกรัมนะคะคำพันธ์ใส่ น้ำปลาครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะนวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้กำลังทอดนะคะ คำพันธ์กำลังทอดหมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เช้าๆนะคะ คมพันธ์ก็จะร้องเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาให้ FC ฟังนะคะ คมพันธ์จะร้องเพลงตัวกาลันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทะขาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสันติเรียวพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมิตอการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บาทบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมิพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี การันไม่ทันทะขาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เรียวพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญ รถยนต์นั้นละมิตอการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บัตบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมิพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะเพลงตัวการันค่ะผู้ประพันธ์คือโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะการันหรือเราเรียกว่าไม้ทันทคาตนะคะ ไม้ทันทคาตจะคาดเสียงพยัญชนะหรือบางคำก็จะคาดเสียงสระไม่ให้ออกเสียงนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะเวลาสอนการอ่านและเขียนคำที่มีตัวการัน เราควรที่จะ จัดทำบัตรคำอ่านควบคู่กับบัตรคำศัพท์ด้วยนะคะนักเรียนจะได้อ่านและเขียนคำที่มีตัวการันได้ถูกต้องค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะต้องสู้แล้วก็ต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็มีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาค่ะ FC ค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะ ขอให้ FC พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ FC ค่ะทานกาแฟดำด้วยกันค่ะนี่ค่ะ ดื่มกาแฟดำด้วยกันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ เริ่มมีสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ หมูแดดเดียวเราจะสีสวยแล้วก็นุ่มนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเลยเด้อค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ ครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ครูคำพันธ์รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอาชีพใดก็ตามนะคะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเริ่มแดงแล้วค่ะสีแดงอมชมพูนะคะนี่ค่ะ ทอดไม่นานนะคะหมูแดดเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ได้ทานหมูแดดเดียวที่อร่อย สุดๆเลยค่ะ ดื่มกาแฟไปด้วยค่ะเช้าๆ
ที่สองที่นี้คือตกน้ำที่ยาวนะครับยาวก็ต้องส่งน้ำนะครับ เป็นเรื่องของวิทยา
อร่อยมากเลยค่ะ กุมพันจะทอดไม่เยอะนะคะ ทอดให้ FC ดูสวยๆค่ะ สีสวยงามค่ะ FC ค่ะ ได้หมูแดดเดียวที่มีสีสวยค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ FC ค่ะ ได้หมูแดดเดียวที่มีสีสวย นี่ค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมู1 กิโลกรัม กุมพันใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีนะคะ กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทอดหมูแดดเดียวที่ อร่อยอร่อยนุ่มนุ่มค่ะ ช่องคมพันตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ